ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่แบงค์45นะครับตอนนี้ผมจะมาเล่น map บ้าน tycoon เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเลย วันนี้เป็นปี 2568 แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นวันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่นะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ โอเคนะครับ
ว่าไงจ๊ะ
ว้าว เดี๋
งานของเราไม่ใช่เหรอ
ยวนะมัน
ก็นั่นแหละ
อ๋อบ้านหลังที่หนึ่ง ผมก็ว่าอยู่
ยัง
โอเคนะครับ
ไม่ออกอ่ะ แล้วเสื้อผ้าฉันล่ะหาได้ยัง
ยัง หาให้อยู่
เพื่อนๆครับผมก็ว่าอยู่ทำไมเป็นบ้านแปลกๆอ๋อเป็นบ้านหลังที่หนึ่ง
ได้
อ๋อ
เด็ก
เพื่อนๆครับผมก็นึกว่าเป็นบ้านหลังที่สองต้องขออภัยด้วย
หาที่มืออาชีพ
มองไม่ออกไงว่าเป็นบ้านหลังที่หนึ่งหรือหลังที่สอง มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
ก็ประหยัดเงินก็ได้ตั้งเยอะ
โอเคนะครับ <coughs> ว้าวโอ้โหอันนี้สระว่ายน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมโอเคนะครับ อันนี้เป็นรั้วเนาะ โอเคนะครับ ว้าวสวยมาก สีเขาสวยมากเลยนะครับ ว้าว
แล้วไง ไอ้น้อยแบบนี้นี่เอง
โอเคนะครับ
คราวนี้ก็เหลือแต่ฉัน
อุ้ยเพื่อนๆครับผมเกือบกดแล้วโอ้ยใจหายหมดเลยผมเกือบกดแล้วเห็นนะครับ
ก็เพราะมันเป็นรถเถื่อนไง
เอา
ไม่มีเอกสาร ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวขอไปเติมเงินแป๊บนึงนะครับ
เลยมั้ง
ว้าว ว้าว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 โอเคนะครับ
หัวหน้าจะรีบไป
เอาข้างนอกเหรอ อ๋อ
แต่ไม่มีปัญหา
โอเคนะครับ
จ่ายตังมาแล้วก็เอารถไปเลย
ว้าว
นายจะซื้อของเถื่อนของโจร
นี่กำแพงเนาะโอเคนะครับ
ฝ่าย
โอเคต่อไปรั้วใช่ไหม รั้วเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ
แต่นายจะซื้อก็ซื้อ นายคงไม่โง่ซื้อใช่ไหม
ว้าว
ควาย
อันนี้น่าจะเป็น
หมาย
ลงรถแน่เลยเนาะนะครับ ว้าวมีรั้วแล้ว เริ่มสวยงามขึ้นแล้วนะครับ
นี่เงิน
นะครับผม นะครับนะครับ พูดยังไงเนี่ย
ส่ง
นะครับ ได้แค่นี้แหละ
ใช่ ฉันให้แกไป
<coughs>
ค่าอะไร ค่าให้เอาไปสั่งสอนน้อง
นะครับ นะครับ น่าจะได้แค่นี้แหละ ผมกระดกลิ้นไม่ได้ ผมก็เคยกระดกลิ้นอยู่นะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้แล้วโอเคนะครับ โอเค ว้าว โอ้ snowman ยังอยู่อีกเหรอเนี่ยปีใหม่แล้วนะสงสัยเขาน่าจะยังไม่ออกมั้งเป็นแบบนี้แหละนะครับ สวยอยู่นะ
เอาไว้
ว้าว
ให้หายใจไม่ออก
อ้าวโอเคนะครับ ว้าวสวยมากเลยนะครับ
ขออนุญาตครับท่าน
เสร็จแล้วเนาะอ๋อยังมีอีก
ต้องเอก
อันนี้ไฟ
ให้มาแล้วหรือยัง ไปแล้วครับ
หมดยัง
แต่ว่าไม่พูดอะไร
อ๋อยังมีอีก โอเคนะครับผม ว้าว
จริงๆอะมันก็ไม่
โอ้โหโห ว้าว
ปกติมันก็
ว้าว
และอีกอย่าง อยู่ตรงมันก็ถูกกฎหมาย
<coughs> หมดแล้วนะ
ว่านะ
ว้าวสวยมากเลยนะครับผม
เป็นปริศนา
นะครับ
ท่านครับ แล้วที่บอกว่ามีงูใหญ่ อยู่เบื้องหลังการปล้นเหรอครับ
ว้าวอันนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเอาสร้างข้างนอกก่อนดีกว่านะครับมันจะได้เสร็จๆไปเลย โอเคนะครับผม นะครับผม ว้าว
ธนาคารแล้วผูกคอตายในห้องขังหรือเปล่า ทราบ มีอะไรครับ ผู้หญิงคนนี้เคยร่วมปล้นจับไว้ในใต้เงิน
ว้าวโอเคนะครับผ
ที่แล้ว
ม
ไม่ใช่เงินแต่เป็นเอกสารบางอย่าง
ว้าว
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหน โจรอะไรปล้นแน่
โอเคนะครับ
จ้างพวกตัวเมีย
สร้างนี้ให้เสร็จก่อน ออกไปเติมอีกก็ได้นะครับผม
แต่นี่คืองาน
นะครับ
ตามหาเงินไม่เจอ
เดี๋ยวผมขอลองพูดใหม่นะครับ ได้ประมาณนี้แหละจริงๆก็เคยกระดกลิ้นได้นะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ละ นะครับ ครับได้แค่นี้แหละ
ผมไปเจอผู้ชายคน
ตอนผมอัดคลิปอะเป็นแบบนี้นั่นแหละนะครับ
โดนตาม ผมช่วยไว้
ผมพูดครับอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ชายคนนั้นน่าจะเกี่ยว
บางครั้งผมก็พูดคำว่าครับ นั่นแหละพูดยังไงก็ได้ผมถนัดแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ว้าว สระว่ายน้ำนี่ ตอนแรกเป็นนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมขอลองเดินเส้นขอบก่อนเผื่อส่งความคิดถึง อันเก่า โอเคนะครับ นี่เป็นพื้นโล่งอยู่เนาะ โอเคนะครับ ว้าว โอเคนะครับ มากดกันเลย โอเค เพื่อนๆคะมากดกันเลยนะครับ 3 2 1 ไป ไม่ใช่สิ แต่ผมขอพูดใหม่นะครับ เพื่อนๆครับ ลอง เดี๋ยวเรามากด เอ้ย พูดใหม่นะครับ เริ่ม เดี๋ยวนะ โอ้ย ไม่ได้อ่ะ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามากดกันเลยนะครับ สระว่ายน้ำ 3 2 1 กด นี่เป็นสระว่ายน้ำแล้วนะครับ เห็นไหมสีสวยไหม นี่ เห็นไหม เห็นไหมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้เสียงอันนี้ผมจะไปทำคลิปสั้นนะครับ คลิปสั้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็เอามาเชื่อมต่อกับวิดีโอนั่นแหละนะครับ ว้าว หมดแล้วเนาะข้างนอก เดี๋ยวผมขอลองตรวจสอบก่อนนะครับว่าผมขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเพื่อผมจะได้อันนี้ต่อนะครับ เผื่อผมวันนี้ ถ้าผมสร้างเสร็จก็เสร็จไปเลยนะครับ ข้างนอกอะ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็น Robux นั่นแหละนะครับ หมดแล้วเนาะ หมดยัง ขอลองตรวจสอบก่อน โอเค หมดแล้วนะครับ ว้าว โอเค ต่อไป สร้างตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ มันจะได้เสร็จๆไปเลย อันนี้ อ๋อ โอเคนะครับ นี่ บ้านนี้สวยกว่าบ้านหลังที่หนึ่งอีก มันก็เท่ากันนั่นแหละนะครับ แต่แค่ว่ามัน พื้นที่อ่ะ มัน กว้างนิดนึงนะครับ จริงๆบ้านหลังที่หนึ่งก็กว้างเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่แค่ว่ามันกว้าง แต่แค่ว่ามันกว้างนิดเดียวนะครับ อันนี้มันกว้างเยอะนิดหน่อย ผมก็สบายใจแล้ว นี่เห็นไหม กว้างกว่า มันก็กว้างเหมือนกันนั่นแหละ แต่บ้านหลังที่หนึ่งกว้างน้อย แต่บ้านหลังนี้กว้างกว่านะครับ กว้างมากนั่นแหละนะครับ กว้างน้อยกว้างมากนั่นแหละ โอเคนะครับ ว้าว ขาตั้งเตียง อันนี้โต๊ะ คอมพิวเตอร์ โอเค หมดยัง อ๋อ ชั้นวางหนังสือ โอเคนะครับ กระจก อ๋อ โอเค หมดยัง อ๋อ ยังมีอีก โอเคนะครับ หมดยัง แต่ผมขาดอะไรไป ไม่มีแล้วนะ โอเคนะครับ ต่อไปห้องนี้นะ เดี๋ยวไป อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เติมเหมือนเดิม เติมเหมือนเดิมนั่นแหละ ผมจะได้ไม่ต้องมาเติมบ่อยไหน จริงๆเงินผมก็เยอะอยู่นะ เงินผมมีตั้ง 579,904 บาทนะครับ จริงๆเงินผมก็เยอะอยู่นะ ตรงข้างล่างอันเนี้ยนะครับ เนี่ยที่ผมกดอันเนี้ย ข้างล่างที่มีบวกอยู่นะครับ นั่นแหละ จริงๆผมก็เติมนั่นแหละเผื่อมันหมดไวไงนะครับ ผมก็เติมรอไว้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ นี่ปีนี้ 2025 แล้วนะครับ ปีที่แล้ว 2024 ลาก่อนนะ 2024 นะครับ ปีนี้ 2025 แล้วนะครับ ผมก็สบายใจแล้ว อันนี้อะไร อ๋อ ชั้นใต้ดินหรือเปล่า ใช่ไหมนะครับ เอานี่ชั้นใต้ดิน อันนี้คืออะไร เป็นที่ว่างใช่ไหมหรือว่าเป็นที่ว่างอย่างเดียวหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวไปสร้างกันต่อตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ทีวีเหมือนเดิมนะครับ รีโมทเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกรุ่นนั่นแหละ ว้าว โอเคนะครับ อันนี้ห้องน้ำใช่ไหม โอเคเสร็จแล้ว อันนี้ก็ อ๋อ โอเคนะครับ หมดแล้วเนาะ ต่อไปก็อันนี้ ว้าว จริงๆผมไม่เติมบ่อยหรอก แต่แค่ว่าผมเติมรอเฉยๆไงครับ โอเคนะ เข้าใจกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ <coughs> นี่ผมมีเงินอยู่ 600,000 เดี๋ยวนะ ผมพูดใหม่นะครับ ผมมีเงินอยู่ โอ้ย ผม <laughs> เพื่อนครับ เมื่อกี้เสียงพลุ ผมก็เลยไปปิดประตูกระจก ผมตกใจหมดเลยอ่ะ ผมก็นึกว่าเสียงอะไร เสียงพลุนี่นา นี่เสียงพลุนะครับ เขาจุดเฉยๆมั้ง น่าจะใช่แหละ นี่ เห็นไหม ผมตกใจหมดเลย นึกว่าเสียงอะไร แต่เป็นเสียงพลุนะครับ ที่เขาจุดอ่ะ เขาจุดเสร็จยัง เสร็จแล้วนะ ผมกำลังจะพูดอยู่แต่เขาจุดก่อน พลุสีน่าจะสวยนะเนี่ย พลุเนี่ย แต่ความจริงผมก็กลัวอยู่นั่นแหละ ผมกลัวพลุเพราะเสียงมันดังมาก ลูกใหญ่อะแต่ลูกเล็กพอได้อยู่นะครับ ผมเป็นคนที่กลัวมากที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพูดใหม่ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 600,104 นะครับ นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ เอาเงินลดแล้ว ที่ผมกดไปเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ โอ้โห เงินผมทะลุมาเลยนะครับ ว้าว โอ้ ตกใจ ตกใจนะผมนี่แหละเบคอนเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้เตาผิง อ๋อ ปิดไฟ ปิดไฟก่อน เปิดไฟรอก็ได้ อ่ะ เปิดไว้อย่างนี้แหละนะครับ เปิดไฟเตาผิงนั่นแหละนะครับ นี่ขึ้นสู่อากาศ เห็นไหม แต่ทำไมมันไม่ทะลุออกมา อ๋อ มันน่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ความจริงมันก็ อ๋อ <coughs> มันมีที่กั้นไว้อยู่ เป็นเพดานหรือเปล่า น่าจะใช่มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจเนาะ เข้าใจกันนะ อันนี้ อ๋อ อันนี้หมากฮอต หมากฮอตใช่ไหม หมากฮอต หมดยัง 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 จะได้สร้างอย่างอื่น หมดหรือยัง จะได้สร้างต่อ <laughs> เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ความจริงมันไม่ได้เสียงระเบิดนะครับ เสียงพลุ เมื่อกี้ผมขำอะไรรู้ไหม เขาจุดพลุอีกรอบนึง ผมก็ตกใจไงว่าเสียงมันดังมากอะนะครับ ผมตกใจตอนเขาจุด เพราะเสียงมันดังไง อันนี้ผมไม่ได้ขำคนเดียวนะครับ ขำพลุนั่นแหละ แต่ความจริงมันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ มันเสียงมันดังไง เสียงมันเข้า ผมก็เลยหัวเราะนั่นแหละ ความจริงมันไม่ใช่เรื่องตลก แต่ผมขำเองแหละนะครับ ต้องขออภัยด้วย จริงๆผมก็กลัวนั่นแหละ แต่มันตลกดี แต่ความจริงมันไม่ตลกแหละ ผมแค่แบบตลกนิดนึง พอตอนเขาจุดอะมันดังมากนะครับ อันนี้ซักรีดใช่ไหม โอเคนะครับ พลุเขาสวยมากเลยนะครับ เพราะว่ามีไฟนั่นแหละนะครับ โอเค หมดแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปสร้างชั้นใต้ดินนะครับ ผมพูดชัดหรือเปล่า ผมจะสร้างชั้นใต้ดินนะครับ ก็คือชั้นใต้ดินนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นห้องเนาะ เขาจะจุดอีกไหมเนี่ย ผมจะได้แบบตลกสักหน่อย แต่ความจริงมันไม่ใช่เรื่องตลก นี่ผมบอกครั้งสุดท้ายนะคะ ผมจะไม่คุยเรื่องพลุแล้ว เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะครับ โอเค ผมพูดรอบสุดท้ายนะครับ มันไม่ใช่เรื่องอันนี้ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องใครเลย แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ผมก็แค่พูดเฉยๆนั่นแหละนะครับ พลุเขามันสวยไงนะครับ ถ้าไปเห็นตอนจริงจะสวยกว่านี้อีก เป็นสีไฟแล้วก็เสียงดังนะครับ โหทีวีเพื่อนๆครับ ทีวีมีรีโมท โอ้โห มีทุกรุ่นเลย ถ้าไม่มีรีโมทนะ แล้วจะกดยังไงล่ะ ถ้าผมกดหน้าจอมันก็กดไม่ได้นะสิ เนาะ เราต้องใช้รีโมทนะครับ รีโมทมันก็ดีแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเอามือไปจิ้มกด จริงๆ จิ้มกดก็ได้นะ แต่ความจริงอะไม่ต้องเดินไปเดินมา นั่นแหละ ทำได้ทั้งสองอย่างแหละ จะกดรีโมทก็ได้หรือว่าจะกดหน้าจอก็ได้ หน้าจอสำหรับรุ่นอื่นนะครับ หน้าจอที่กดตรงหน้าจอเลยสำหรับรุ่นอื่น นั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรนะลืม มันเหมือนทีวีนั่นแหละ แต่รุ่นนี้ใช้รีโมทนะครับ โอเค อันนี้ศิลปะ โอ้โห โอ้โห ถ้วยรางวัล โอ้ มีสีทองกับสีขาวใช่ไหม หรือเปล่า น่าจะใช่ น่าจะเป็นสีขาวนั่นแหละ อ๋อ อันนี้เสร็จแล้ว โอ้ เข้ามาอีก ไม่เป็นไรหรอก ผมด่าตัวเองก็ได้ โอเคนะครับ อ้าว มีอีกเหรอ ผมก็นึกว่ามีแค่นี้ โอ้ย ลูกสุนัข โอ้โห ลูกสุนัข เอ้ย รูปสุนัขนะคะ ไม่ใช่ลูกสุนัข เฮ้ย จะพูดยังไงดี โอเค พอแล้ว พูดพอแล้ว โอเค เดี๋ยวไปสร้างกันต่อนะครับ <laughs> อ้าว โอ้ย ปะโถ เผลอไปนั่งอันนั้นอีก โอ้ย อ้าว แล้วผมจะกระโดดทำไมเล่า อ๋อ อ๋อ เราประตูไม่ได้มันเป็น Robux ผมก็ว่าอยู่ผมกดทำไม โอ้ย อันนี้หมดแล้วเนาะ นะครับ เหลืออะไร อ๋อ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะ วันศุกร์ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นผมจะมาอัดแบบนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะมาอัดชั้น 2ให้ดูนะครับ วันนี้พอก่อนนะครับ ชั้นใต้ดินก็เอาไปแล้ว เดี๋ยวชั้น 2ค่อยพรุ่งนี้นะครับ ตอนเย็น นั่นแหละ พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ผมก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปโรงเรียนเหมือนเดิม เสาร์อาทิตย์ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ มาอีกตามเคย นั่นแหละนะครับ บ้านสวยเนาะ นี่บ้านสวยนี่ เดี๋ยวผมจะแคปเหมือนเดิมนะครับ ผมจะไปทำอะไรนะ หน้าปกรูปนั่นแหละ หน้าปกรูปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้บ้านหลังที่ เอ้ย อันนี้ บ้านอะไรนะ อ๋อ ผมไม่พิมพ์แล้วนะครับ เอ๊ะ ลืมไป ผมลืมไป เอาผมไม่กดอะไรของผมเนี่ย อ๋อ ก็ว่าอยู่ โอเค ผมจะไม่พิมพ์ว่าบ้านหลังที่ 2แล้วนะครับ เพราะมันซ้ำไง มันก็เป็นบ้านหลังที่ 2อยู่นั่นแหละนะครับ บ้านนี้มีถึงบ้านหลังที่ 3ใช่ไหม หรือว่ามีอีกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง อาจจะมีอีกก็ได้นะครับ น่าจะมีบ้านหลังถึง น่าจะถึงบ้านหลังที่ 3นั่นแหละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะใช่มั้ง โอเคนะครับ โอเค เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ โอเค เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องพี่แบงค์ 45 ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ